วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมังกรสัปเหร่ออาสานะครับ ได้ข้าวสารนะครับ ที่เป็นค่าแรงของสัปเหร่อนะครับ เจ้าภาพท่านไหนให้ข้าวสารมานะครับ เราก็ได้ข้าวสารมานะครับ ได้กินด้วยได้ให้แบ่งปันให้ชาวบ้านนะครับ วันนี้มาให้ ชื่อตาชื่ออะไรนะ
ตาวิทูล
ตาวิทูล นามสกุล
ตลาดกลาง
ตลาดกลางนะครับ อยู่บ้านอะไรนี่ บ้านอะไร บ้านกุกไว้ครับ กุกไว้
หมู่ 9
หมู่ 9 บ้านอำเภออะไร อำเภอนี่ โนนสุวรรณนี่ครับ โนนสุวรรณ บุรีรัมย์เนาะครับเนาะ บ้านโกกแก้วนะครับนี่ ตำบลโกกแก้วนะครับ สับหน้าสับหลังคนเฒ่าคนแก่นะครับ เป็นบ้านนี่เป็นบ้านเอื้ออาทร
บ้าน
ในหลวงสั่งให้ ในหลวงสั่งให้นะครับ นี่ครับ
รัชกาลที่ 9
รัชกาลที่ 9 นะครับ ในท่านสั่งให้ รัชกาลที่ 9 สั่งให้แล้วกัน ตาพอได้อยู่นะครับ เราได้ข้าวสารมา เราก็พอแบ่งปันนะครับ ให้ตาได้กิน ได้พอได้ประทังชีวิตเนาะ หรือท่านใดที่จะทำบุญก็ส่งมานะครับ มาให้ได้นะครับ ท่านใดที่จะไม่นั่นก็ฝากช่วยแชร์ด้วยครับ จะได้รู้ว่าคนยากไร้อยู่ไหนบ้าง เราจะได้ไปช่วยเนาะ วันนี้ประมาณนี้ก่อน ให้ข้าวก่อน เอา ประทังชีวิตนะ
อายุผม 80 แล้ว
เออ
83 แล้ว
เออ 3 แล้ว เออ
3 แล้ว
อดอีกหน่อยก็ได้ 100 ปี ครับ เออ เอาอดไป หันใจไว้ หันใจไว้ ครับ เอา โอเค สวัสดีครับ